อันนี้คือทานได้นะคะ ตรงกลาง ตรงนี้หัวกับท้ายเราจะทิ้งเราจะทานแต่ตรงกลางนะคะ เราก็จะมา ตัดกัน ตัดหัวกับท้ายทิ้งเอาแค่ตรงกลางไว้ทาน ตรงกลางก็จะเป็น ไข่มัน <laughs> ลักษณะตรงกลางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลำต้นคล้ายๆงูเหลือม ไม่ล้างนะคะ ปอกอย่างเดียว แล้วก็ไปต้มเลย ต้มกับ น้ำมะขามเปียก นี่ก็ซื้อมา แต่ก่อนนี้ออก ข้างทางนี่มีอยู่นะคะ เดี๋ยวนี้เขาแย่งกัน
ขายดีมากวันนี้โบกไม่ใช่เรานะเราซื้อเขา
ที่ปอกได้แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ จะไปทำอาหารทานกันต่อ ก็จะใส่ บวบหอมด้วย บุกดอกก้านอีลอกหลายชื่อนะ นี่นะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ เอาไปแกงนะคะ อันนี้มัดละ40นะคะ ไข่มันที่อยู่ตรงกลางนี่ทานได้นะคะ เราก็จะมาปอกก่อน ลำต้นคล้ายๆงูเหลือมเลย เราจะมาแกงบอนแกงบุกนะคะ แกงดอกก้าน ทางเหนือเรียกแกงดอกก้าน ต้องปอกก่อน ฝนตกแล้ว ขาวสวยอย่างนี้นะคะ ต้มน้ำนะคะ ใส่มะขามเปียกลงไป แล้วก็ใส่ดอกก้านหรือดอกบุกหรือชื่ออะไรก็ตาม หรือบอนนะคะ เนี่ยไม่รู้หลายชื่อหลายภาษาเนาะ แถวทางนี้ก็เรียกดอกก้านนะคะ ใส่น้ำเดือดๆแล้วก็ค่อยใส่ต้มนะคะ อันนี้คือต้นใบย่านางนะคะ ส่วนนะคะเป็นสมุนไพรนะคะ
น้ำเยอะเกิน
มีบวบ มีเห็ด มีหน่อไม้ มีผักหวาน แล้วก็มีดอกก้านนะคะ เดี๋ยวจะมาแกงกันนะ เครื่องแกงเรานะคะ เราก็จะมีพริกแห้ง มีข่า มีตะไคร้ มีหอมแดง แล้วก็มีกะปิ จะใส่เกลือไปด้วยนิดหน่อยนะคะ แห้ง ข่า หอมแดง ตะไคร้ กะปิ แล้วก็เกลือ เข้ากันนะคะ จะได้พริกแกงประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปผัดกับน้ำมันนิดนึงนะคะ ไปแกงกันเลยค่ะ หอมนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำมันนิดนึง แกงนะคะ เริ่มออกกลิ่นหอมๆ ใส่น้ำใบยะนางนะคะ คั้นเข้มข้นเลย หอมมาก ใส่ดอกก้านไปนะคะ หรือบุกนั่นเอง เซตนี้จะเป็นหน่อไม้บวบเห็ดแล้วก็ผักหวาน ใส่ไปเลย หม้อเราจะเล็กเกินไปหรือเปล่า ฝาให้บวบอะไรสุกก่อน ตุ๋นเข้าไปค่ะ อันนี้กำลังเดือดปุ๊บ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  เป็นแกงดอกก้านแกงบุก หม้อเราจะเล็กไป ใส่พระเอกปลาร้า ปิดฝาแป๊บนึง สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปตักทานกันเลย หน้าตาก็จะประมาณนี้ สวยน่าทาน